นี่แหละเพลงโคราช
ขอบคุณคุณเล็กนะครับคุณเล็กเจ้าของหัวหน้าวงคุณเล็กลูกทุ่ง
ครับ ลำซิ่ง
อ่า
สไตล์ลำซิ่ง
อ่าลูกทุ่ง F T F สไตล์หรืออะไรนะ ลำซิ่ง
ลูกทุ่งสามสไตล์
โอ้โห ลูกทุ่งลูกทุ่งสามสไตล์นักดนตรีเนี่ยคนโคราชนะครับ
นั่นเด็ ได้หลายคนนะฮะ
คนโคราชแล้วคนได้เมียโคราช เคยไปเที่ยว ไอ้แนวนั้นก็สวนรักหลายคน
เอ๊ะ มันคืออะไรนะสวนหลักเนี่ยฮะ
เอาเมื่อ ผมมาแล้วจะต้องเรียกร้องเพราะว่าเวทีของผมอยู่ตรงนี้ต้องขอบคุณเจ้าของเวทีด้วยนะครับ
ครับ
คุณเล็กนะครับคุณเล็กชื่อเล็กแต่ไอ้แนวนั้นใหญ่
เอ๊ะอะไรใหญ่
จิตใจใหญ่เอามาอีกแล้วคนดอนประดู
โอ้ ไม่รู้เขาเป็นผัวใคร
ดอนประดู โอ้
เออ
สิ่งสำคัญนะครับต้องขอบคุณคุณปรมัตถ์นะครับ คุณปรมัตถ์ พนมมือปรมัตถ์ใจกำนัดถึงบารมีนักเลงหลักอคติจมหมอทรมานหมอทรมานรีบจกเงินมานะไม่ให้ทุราเมิน
อ้าวรับกันเลย
ทุราเมียว
นี่นะครับ
ไม่ยังถือยังสาเสื้อผ้าก็ยังใส่รูปโลปอลายเมียก็ส่งอย่างสวย
ขอบคุณครับ
แม้ว่าแต่เงินพันใดนี่เขามาให้ ตั้งหนึ่งพันด้วยนี่ยืนสองคนโดเดให้พันเนื้อเดียว
ประกาศนะครับประกาศนะครับ อย่าลำเอียงครับเจ้าภาพครับ
ขอบคุณนะ
และแล้วเจ้าภาพก็เดินมาถึง
คุณปคุณปรมัตถ์
คุณปรมัตถ์
คุณคุณปรมัตถ์นะครับ
ครับขอบคุณครับ
คุณฉลองชัยมาที่กี้คุณฉลองชัยนะครับ
อ๋อเมื่อกี้คุณจะร้องชัยนะ
ฉลองไทยพอฉลองชัยเริ่มเกิด คุณพ่อคุณแม่โชคดี
จ้ะ
พอฉลองชัยเกิดมาคนเดียวไม่นานฉลองดาวก็เกิดแล้วก็เกิดมาเป็นคู่ๆเลยที่นี่นะครับ
เกิด ครับ
ฉลองดาวกับสกาวเดือนเกิดมาพร้อมกันงามพร้อมกันเลยเอาอยากเห็นหน้าฉลองดาวกับฉลองชัยและ จ๋าแกก็เลยพูดดังให้ฉันตกใจ